อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะด ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีนอามีนยาร็อบบลอาลามีน ขอความรักความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจง โปรดประสบ แด่พี่น้องผู้ชมผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้ กระผมก็มาพบกับ ท่านพี่น้อง ในรายการสลามรอมาฎอนอีกครั้ง ซึ่งรายการนี้ได้ รับการสนับสนุน โดย ท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ร้อยตำรวจตรี ดร.โกมลดมลักษณ์นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ชุกร ต่อเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้โปรดประทาน เนียมัตอันยิ่งใหญ่นี้ ให้ เราทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ได้มาทำหน้าที่กระจาย ความรู้ เกี่ยวกับเรื่อง อิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนให้พี่น้อง ได้ รับ ไป อามันไป ถือปฏิบัติ นะครับ วันนี้กระผมจะพูด ในเรื่อง ของการ สิ่งที่ไม่ทำให้เสียศีลอดนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อคราวที่แล้ว พูดถึงเรื่องสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ทำให้เสียศีลอด เพราะว่าสิ่งที่ไม่ทำให้เสียศีลอดนี้คือคำถาม จากพี่น้อง อยู่ในตัว บางทีบางครั้งพี่น้องอาจจะถามว่า อันนี้เสียศีลอดไหม อันนี้เสียศีลอดไหมอะไรต่างๆที่พี่น้องอยากรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการเสียศีลอดหรือเปล่า คล้ายกับว่าใช้คำตอบ ทั้งที่ไม่มีคำถาม จากพี่น้อง เพราะเรารู้ใจกันนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้มี วจนะซึ่งรายงานจากอบีซะอีดอัลคุดรี นะครับ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะลาซะตุนลายุฟติรนัสซออิมะ อัลฮิญามะตุวัลกัยอูวัลอิห์ติลามุ นะครับ ท่านรอซูลได้กล่าวว่า ซะลาซะตุนลายุฟติรนัสซออิม สามอย่าง ที่ไม่ทำให้ เป็นการเสียศีลอด หนึ่งอัลฮิญามะตุ หนึ่งการ เจาะเลือดสูบเลือด สมัยก่อนเขานิยม เจาะเลือดที่ศีรษะนะครับโกนศีรษะโกนผมไปนิดหนึ่งแล้วก็เอาอะไรเผาไฟ เข้าไปในขวดแล้วก็เอามา เจาะที่เจาะเลือดก่อนเจาะ แล้วก็เอาไฟนั้นเอาไป อัดที่ เจาะเลือดเอาไว้แล้วก็จะดูดเลือดนั้นออกมา อันนี้ การเจาะเลือดเนี่ย ไม่เป็นการเสียศีลอด ทีนี้พี่น้องมักจะถามว่าถ้าเราไปเจาะเลือดตรวจ โรคนู้นโรคนี้ เสียศีลอดไหม ก็แสดงว่าถ้าเราดูหะดีษบทนี้แล้วมันไม่มีผลเสีย ศีลอดแต่ประการใดนะครับ เพราะนบีก็ให้การชี้บอกแล้วว่าการเจาะเลือด เนี่ย ไม่เป็นการเสียศีลอด วัลไกอูและก็ การที่เราอาเจียน การอาเจียนโดยไม่เจตนาทำให้อาเจียนนะมันอาเจียนขึ้นมาเอง นี่ก็ไม่เสียศีลอด วันอิห์ติลาม และการนอนฝัน การนอนฝันนี่ก็ ไม่ทำให้เสียศีลอด แต่ฝันที่นี่หมายถึงว่าฝันที่มีอสุจิออก ไม่เกี่ยวว่าฝันอย่างอื่นที่นบีพูด ไม่เกี่ยวว่าฝัน เราทำไร่ทำนาอันนั้นไม่เป็นไรอยู่แล้วที่นบีบอกว่า อิห์ติลามนี่ก็คือฝันที่ทำให้อสุจิออก เมื่ออสุจิออกด้วยการนอนฝันก็ถือว่าไม่เสียศีลอดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเจตนา ทำให้อสุจิออกอันนี้เสียศีลอดอันนี้มันจะอยู่อย่างนี้ ก็บอกไปแล้วในเรื่องสิ่งที่ทำให้ เสียศีลอดนั่นก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการเจตนาทำให้อสุจิออก อันนี้เป็นการเสียศีลอดแต่ถ้าหากว่าเรานอนฝันอสุจิออกอันนี้นบีบอกว่า <coughs> ไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไร นี่สามประการที่นบีบอกว่าไม่ทำให้เสียศีลอด ผมจะพูดในเรื่องหลักการนะครับเพื่อที่พี่น้อง จะได้เอาไปถือปฏิบัติ เรามาดู ข้อมูลจากคำกล่าวของท่านอิหมัมนาวาวีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ในหนังสือของท่านซึ่งมีนามว่ามีชื่อว่ามัจมุอะ ท่านก็ได้ กล่าว ว่า telah berkata Syafi'i dan ashab. อิหมัมนาวาวีบอกว่า อิหมัมชาฟีอีซึ่งเป็นมัซฮับหนึ่งในสี่นะครับ และก็อัศฮาบ ในเครือของอิหมัมชาฟีอี ได้กล่าวไว้ว่า harus berbekam bagi seorang yang puasa dan tiada membatalkan ia akan dia อนุญาต ให้ทำการเจาะเลือดได้ ในขณะที่ถือศีลอด และการเจาะเลือดนั้นไม่ได้ทำให้ เสียศีลอด นะครับนี่คือคำกล่าวของอิหม่ามชาฟีอีและอัศฮาบซึ่ง อิหม่ามนาวาวีนำข้อมูลนี้ มาเล่ามาบอกมาตัดแยะ ให้เราได้ฟังให้เราได้หนักแน่น ถือปฏิบัติ ได้โดยไม่ต้อง สงสัยนะครับ แต่ว่า dan tetapi แต่ว่า yang lebih aula mendingan ia seorang akan dia akan berbekam แต่ว่าที่ดีที่สุดนั้นให้เรา ทิ้งห่างให้เราหลีกเลี่ยง ในการที่เราจะไปทำการ เจาะเลือดใน ขณะที่เราถือศีลอดเดือนรอมฎอนอยู่ นะให้ห่างให้ทิ้ง นั่นดีที่สุดเอาลา คำว่าเอาลานี่คือมันเป็นผลดีผลดี ถ้าไม่ใช่เอาลาแล้วเป็นแค่อะไรล่ะ แค่ ฮารุสแต่อาจจะเป็นมักครุอะไรทำนองเนี้ยทีนี้เอาลาเนี่ยเอาลานี่ดีที่สุด อย่าไปทำ Inilah yang dinaskan dia นี่แหละเป็น นัสเป็นหลักฐานที่เรา เอามาถือปฏิบัติได้ นะครับเอามาถือปฏิบัติได้ และที่ว่า หลักฐาน ที่ จาก ที่นบีกล่าวว่าสามประการที่ไม่ได้ทำให้เสียศีลอดนบีก็ บอกมาเป็นเรื่องๆเลยนะครับ เรื่องๆเลยเช่นมีหะดีษวจนะบทหนึ่งของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันอบีฮุรอยเราะตะอันนันนบียะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ มันซะรอะฮู อัลกัยอู ฟะลัยซะอะลัยฮิกอฎออุน วะมันอัสตะกออะอัมดันฟันยักดี นั่นแหละ ที่นบีบอกว่า สามประการนะตอนแรกนบีบอกว่าสามประการไม่ได้ทำให้เสียศีลอด ทีนี้ต่อมานบีก็บอกว่า หนึ่งในสามประการนั้นก็คือ บารังเซียปอ ผู้ใดเกิดมัน กาซากันเดียมันเกิดอาการขึ้นมา เกิดอาการ อันไกอู้เกิดอาการอาเจียนทำให้อาเจียนออกมา ฟาไลซาอะลัยฮิกอบออุนนบีบอกว่า ถ้าเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องกอฎอหมายถึงว่าไม่เสียศีลอด วะมานิสตะกออะอัมดัน ฟัลยักดี แต่ว่า dan barang siapa muntah ia dengan sengaja maka hendaklah qada. แต่ถ้าหากว่าใคร เจตนาทำให้อาเจียนอันนี้นบีบอกว่าต้องกอบอ ต้องกอบอต้องชดใช้ ชดใช้หลังจากที่เดือน รอมฎอนจบไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับ นี่คือ สิ่งที่ ไม่ทำให้เสียศีลอด ที่พี่น้อง อาจจะ มีถามกันในใจ ฟังแล้วอยากรู้อันนี้เสียไม่เสียอะไรทำนองนี้ แล้วก็นบีก็ยังมีวจนะบอกอีกนะครับถึงเรื่องที่ไม่ทำให้เสียศีลอดเหมือนกันนะครับ วันนี้จะนำหะดีษ พระวจนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาอ่านให้พี่น้องได้รับฟังเพื่อการ แน่ใจ การแน่ใจที่จะเอาไปถือปฏิบัตินะครับไม่ได้พูด โมเมตามใจคิดนะครับ ก็มีรายงานหะดีษอันอบีฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละอบีฮุไรเราะห์กล่าวว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันอากะละเอาชะริบะนาซิยัน ท่านรอซูลกล่าวว่าผู้ใดได้ มากันอากะละได้มากันเอาชะริบะอาตวะมามินุ่มหรือดื่ม นาซิยันด้วยสภาพการที่เขาลืม เราบวชอยู่ดีๆเราก็ไปดื่มน้ำดีๆเราก็ไปกินผลไม้ อะไรสักลูกหนึ่งที่หยิบง่ายกินง่ายอะไรทำนองนี้นะครับ หยิบง่ายกินง่าย ลืม กินลืมดื่มลืม นะสองอย่างนี้ทำไปด้วยการลืม ฟาลายุฟติรนบีบอกว่าฟาลายุฟติร maka tidak batal ia ไม่บาตอนไม่เป็นการเสียบวชในการที่เรากินหรือเราลืมหรือเราดื่ม กินน้ำสักแก้ว โดยที่ไม่รู้สึกตัวเลยลืมว่าบวชก็ไม่เสียศีลอด กินข้าวไป กินข้าวไปสัก ครึ่งจาน ข้าวมันหยิบง่าย กินง่ายอยู่มันอยู่ใกล้มืออะไรทำนองนี้กินไปครึ่งจานเอ้าบวช อันนี้ก็ไม่เสียบวชแต่อย่าให้มันหมดจานแล้วกันนะครับ หมดจานมันไม่ใช่ลืมแล้ว นะ ฟะลายุฟติรนบีบอกว่าไม่เป็นการ เสียศีลอดไม่บาตาน ฟะอินนามามะกะฮาซาเน ฮุวะริซ กุน รอซากอฮุลลอฮ์นบีบอกว่า อันที่จริงแล้ว ในการที่เรากินไปนั้นดื่มไปนั้นด้วยลักษณะที่ลืมนั้นน่ะ ริซกุนเป็นริสกีรอซากอฮุลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเขา ก็แสดงว่า อัลลอฮ์ตะอาลาให้ริสกี คือร่างกายของเขาต้องการริสกี ถึงขนาดว่าลืมว่าถือศีลอด ก็ถือว่าเป็นริสกีของอัลลอฮ์ก็แล้วกันหมายถึงงั้นเป็นริสกีของอัลลอฮ์ก็แล้วกันเนี่ยหะดีษฮะซันซอฮีฮ์นะครับ นี่ ถ้าว่าเราลืมในการกินหรือการดื่ม นะครับวันนี้ผมก็ นำเรื่อง ที่ สิ่งที่ไม่ทำให้เสียศีลอดมาบอกกล่าวเล่า สู่พี่น้องผู้ชมผู้ฟังนะครับ ทีนี้สิ่งที่เดาใจพี่น้องได้นะครับว่า เมื่อพูดถึงเรื่องนี้แล้วพี่น้องอยากจะถามหลายอย่าง เกี่ยวกับเรื่อง ทำให้เสียศีลอด เช่นการที่แม่ครัว นะครับ ทำกับข้าวแกงแล้วก็จะ อยากจะรู้ว่าแกงมื้อนี้รสชาติเปรี้ยว เอา เผ็ดเค็มขนาดไหนที่เราจะทำให้ สามีหรือให้ใคร พ่อแม่เราหรือญาติพี่น้องเราได้แก้บวชเนี่ย ก็ชิม อันนี้ชิมเนี่ย มันก็ได้นะครับชิมได้แต่อย่ากลืน ชิมยังไงคือเอา อะไรล่ะไปตักน้ำแกงมาแตะลิ้น แต่อย่ากลืนให้พอรู้ว่ารสชาติมันเค็มเปรี้ยวเผ็ดอะไรออกอะไรยังไงเราก็บ้วนทิ้งอันนี้ชิมได้นะครับแต่อย่า ให้เข้าไปในเขตภายในเช่น ที่บอกไปแล้วก็คือตัวห้า บ้วนปากเอาน้ำใส่ปากบ้วนปากได้อย่าให้เลยตัวห้าชิมแกงชิม ของหวานชิมได้หวานหรือไม่หวานจะทำของกินชิมได้แต่อย่าให้เข้าไปใน คอที่เลยตัวอักษรหาตัวอักษรภาษาอาหรับนะ อย่าให้เลยตรงนั้นไปเราก็บ้วนทิ้ง นี่คือสิ่งที่เราควรระวังนะครับเราควรระวังในการ ที่ ขณะที่เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับ ทีนี้ วันนี้ผมก็นำมาให้พี่น้องนะครับได้ กระจ่างหรือได้ ชัดเจน ในเรื่องการถือศีลอดนี่เราควรจะวางตัวหรือระวังอะไรบ้างที่ไม่ทำให้เสียศีลอด พี่น้องครับ การถือศีลอดนี่นะครับ เรื่องการถือ ที่ไม่เสียให้ไม่ทำให้เสียศีลอดนั้นก็ต่อนะครับ ก็มาช่วงท้ายในรายการที่ผมพูดในวันนี้ก็คือจะ พูดกล่าวกับพี่น้องอีกเพื่อเป็นการย้ำซ้ำ ทวนให้พี่น้องได้มีความ รู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการที่เรา ถือศีลอดเนี่ยนะครับคือผมจะบอกพี่น้องว่าการถือศีลอดเนี่ยมันจะมี3ระดับนะครับ3ระดับคือระดับคนอาวาม1ระดับคนอาเลม2ระดับนบีวะลียุลลอฮ์3 นะครับ คือมีสามระดับ ระดับคนอาวาม ระดับคนอาวามนี่ก็คือ ถือศีลอดนะครับถือศีลอดไม่กินไม่ดื่มไม่ร่วมประเวณีในตอนกลางวัน ไม่ทำให้เสียศีลอดก็นับมาเป็นข้อข้อข้อเขารู้แล้ว นะครับ เขาทำได้แค่นั้นนี่คือคนอาวามทั่วไปนี่คือระดับหนึ่ง ซอฮิรเราก็เห็นว่าเขาบวชแล้ว ทีนี้คนอาลิมคนที่มีวิชาความรู้ เขารู้ว่าในการถือศีลอดนั้นอะไร อะไรที่ เป็นวาญิบ ในการกระทำในขณะที่ถือศีลอดอะไรที่เป็น สุนัตอะไรที่เป็น มุบาห์ ฮารุสคือเขารู้เช่นเหมือนอย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย อะไรล่ะการที่เจาะเลือดนะครับเจาะเลือดอันนี้ฮารุสเจาะได้ แต่ที่ดีอย่าไปเจาะ เขารู้คือเขาได้ระวังการที่เขางดเว้นจาก สิ่งที่เป็น มักรุฮ์ ถือว่าเขาได้บุญระดับหนึ่ง นะครับถือว่าเขาได้บุญระดับหนึ่งทั้งที่อาจจะว่าเขาต้องการจะเจาะแต่เขาหลีกเลี่ยง เขาหลีกเลี่ยงเขาก็ไม่เจาะเขาก็ได้บุญระดับหนึ่งแต่สำหรับคนอาวาม ถ้าเขา จะเจาะก็อาจจะเจาะเพราะ เขาบอกว่าเจาะได้อะไรแบบนี้ ไม่ได้รู้อะไรชัดเจนแต่หลีกเลี่ยงอะไร ก็เจาะคือความรู้ความเข้าใจมันแตกต่างไม่เหมือนกัน นะครับ และ คนอาลิมเนี่ยก็จะรู้ ในการถือศีลอดเนี่ย ในสิ่งที่เป็นสุนัตในสิ่งที่เป็นฮารุสเช่นการแปลงฟันหลังจาก อะไรล่ะหลังจากที่ตะวันคล้อยไปแล้ว ก็เป็นมักรุห์ในการไปเรามาแปลงฟันในช่วงนั้นนะครับ แต่ถ้าคนอาวามบางทีเขาอาจจะไม่รู้ก็ไปแปลงฟันเขาเห็นไหมว่าเขาคิดว่ามีกลิ่นปาก เขาก็เลยแปลงฟันแต่คนอาเลมนี่เขาไม่แปลงเพราะเขารู้นี่คือระดับที่เขารู้ว่าเป็นมักรุห์เรื่องการที่ แปลงฟันหลังจากที่ตะวันคล้อยไปแล้ว นะครับถ้าเราจะแปลงฟันก็ต้องแปลงตั้งแต่เช้า ช่วงเช้านะครับอย่าให้เพื่อหลีกเลี่ยงจาก การเป็นมักรุห์ตรงนั้น เนี่ยคือระดับคนอาวามกับคนอาลิมนี่ไม่เหมือนกัน ทีนี้อีกระดับที่สามนะครับระดับที่สูงสุดก็คือระดับนบีนบีวลีวลี อันนี้เขาถือศีลอด ทั้งซอฮิรทั้งบาติน ซอฮิรบาติน ภายนอก ก็ทำทุกอย่าง ก็พร้อมทุกอย่างซอฮีรพร้อมทุกอย่าง แต่ในใจของเขาทุ่มเทจนหมดสิ้น นี่คือการถือศีลอดของนบีนบีวาลีวาลีนะนบียุลลอฮ์วาลียุลลอฮ์จิตใจของเขาทุ่มเทจนหมดสิ้น คือในเดือนรอมฎอนเนี่ย เขาจะเหมือนกับว่าถ้าเป็นคลองเป็นบ่อนะก็จะกระโดดลงไปทั้งตัวเลย ลงไปทั้งตัวเลย อะไรที่ มีให้ทำในเดือนรอมฎอน ก็ทำหมดอ่านกุรอานเอตีกัฟซอดะกอฮ์ทำดี ทุกอย่าง คือเขารวบรวมหมด ทั้งเขาคิดจะรวบรวมหมดจิตใจของเขาไกลห่างจากสิ่งที่เป็นมักรุห์ แล้วก็จิตใจของเขา โยงอยู่กับอัลลอฮ์ ซิกรุลลอฮ์ รำลึกถึง อัลลอฮ์ เนี่ยคือระดับสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้น ในเดือนรอมฎอนนี้ ก็ ฝากกับพี่น้องว่า อย่างไรเสียเราพยายามทำความดีให้มากนะครับจะเป็นการทำความดีกับสามีทำความดีกับภรรยา ทำความดีกับลูกทำความดีกับผู้นำ อะไรต่างๆทำความดีกับ ผู้ที่อยู่ ภายใต้การดูแลของเรา หลายอย่างทุกอย่างอะไรที่เป็นดีเราต้องทำในเดือนรอมฎอนนี้เพราะว่าเดือนรอมฎอนนี้เป็นเดือนที่เงินดามูตออัฟคือเป็นการที่เพิ่มพูนความในผลบุญผลตอบแทนมากมาย ซอดะกอฮ์เดือนอื่น ได้สมมติว่าได้10มันก็10แต่ซอดะกอฮ์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยจาก10เป็น100นะคืออาจจะ มากกว่า คือเพิ่มพูนเป็นเดือนที่เพิ่มพูน การที่เราอ่านอัลกุรอานในเดือนอื่นได้ผลบุญเท่านี้แต่มาอ่านในเดือนบวชมันมีผลบุญเกิดขึ้นมากมายเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความดี ที่เรา น่าจะ รวบรวมทำให้เข้มแข็งในเดือนรอมฎอนในช่วงที่เรามีโอกาสอยู่ในเดือนรอมฎอนอยู่แล้วการอิอติกาฟ เราก็พยายามวาง งานดุนยาไป ให้เหลือ น้อยที่สุด ให้เหลือน้อยที่สุดถ้าจะพูดถึงเปอร์เซ็นต์ก็ให้เหลือน้อย งานดุนยาให้เหลือน้อยแค่1 ใน 3ก็แล้วกันเรามาหนักแน่นงานอาคิเราะห์ก็คืออิบาดะห์ในเดือนรอมฎอน ให้มากที่สุดจิตใจของเรา ให้รักรอมฎอนและ ขยันในการปฏิบัติอามัลในเดือนรอมฎอน นะครับ วันนี้ ผมก็ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยนะครับไม่ให้ มากมายอะไรนัก แต่ก็ต้อง จะขอฝาก กับพี่น้องนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะจากลาในรายการ นาซีฮะห์ ของรายการสลามรอมาฎอนในวันนี้ก็คือ พี่น้องอย่า ลืมเนียด การถือศีลอดในตอนกลางคืนช่วงไหนก็ได้หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก่อนรุ่งอรุณก่อนฟะญัรซอดิก นะครับก่อนซุโบฮ์ ถ้าพี่น้องกล่าวคำเนียดได้ก็พี่น้องก็กล่าวนาไวตุซอมากอเดน อันอาดาอิฟัรดิชะฮริรอมฎอนะฮาซิฮิสซะนะติลิลลาฮิตะอาลาข้าพเจ้าเจตนาถือศีลอดในวันรุ่งขึ้น ฟัรดู เดือนรอมฎอนปีนี้ ฮาซิฮิสซะนะติลิลลาฮิตะอาลาอะไรนะ ฮาซิฮิสซะนะติลิลลาฮิตะอาลานะนาวิตุซอมะกอเดนอันอาดาอิฟัรดิชะฮริรอมฎอนฮาซิฮิสซะนะติ ลิลลาฮิตะอาลาฮาซิฮิสซะนะตินะครับ แล้วข้าพเจ้าเจตนาถือศีลอด ฟัรดูเดือนรอมฎอนปีนี้ พี่น้องอย่าลืมเนียด แล้วก็แก้บทนิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกดูอาแก้บทนะครับอัลลอฮุมะละกะซุมตุวะบิกะอามันตุวะอะลาริซกิกะอัฟตอรตุ นี่คือ ดูอาแก้บทสองอย่างนี้พี่น้องก็ พยายามทำไว้เผื่อเป็นการกระตุ้น จิตใจของเราให้ผูกพัน กับอามัน และผูกพันกับอัลลอฮ์ ไว้ตลอดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขอมาอัฟพี่น้องนะครับ วันนี้ขอให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรด ให้เตาฟิกฮิดายะห์แก่พี่น้องในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนปีนี้ให้จบสิ้นโดยสมบูรณ์ นะครับ ขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์